มากอยู่แล้วแต่ว่าก็
ทุกคน
เรื่อยๆ
สวัสดีตอนนี้อยู่กับบ้านคุณครูบัดดี้
ได้ยังไม่ได้ค่ะไม่ได้อ่ะ
พี่บูเทลอยู่ ให้ไปดีกว่า นี่อันนี้อันนี้บริการของ คุณครู นี่รถ ครูเอง มันแพงมันมัน ออกจากบ้าน แล้วบ้านคุณครูยังมีบริการ หน้าบ้านอีกด้วย แต่ตามจริงแล้วนี่ไม่ใช่บ้านคุณครู คุณครูจะพาไปบ้านคุณครู บ้านคุณครูล้อเล่นหน่ออันนี้ไม่ใช่บ้านคุณครูอันนี้บ้าน อันนี้บ้านเพื่อนคุณครู เอง แหละ เอาไม่ได้สักที ไปทางนี้นะ ดูก่อนนะบ้านคุณครูอยู่ไหนเดี๋ยวคุณครูจำไม่ทางไม่ได้
เพราะว่าหนูทำตัวดีค่ะ
คุณครูเบอร์
มีบ้าง
ไปผิดทาง
เป็นสายฟ้าเนี่ย
ซื้อ โอ้ ผมไม่ว่ายังไง Because if it ain't you dreaming, then it's gonna be me. แล้วคุณก็ลงไปก๊อปปี้เข้าไปเล็บใคร มีใครผมก็ ผมก็เช็คไปหน้าจอที่ search Google แล้วก็ เนี่ย
อีซอยที่สองนะ
ตลก
เฮ้ยต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะ แป๊บนึง
ว่าคุณจะแบบเลเวลในการเชื่อใจมันมากขึ้นมากขึ้น นี่คือต้องเดินหนี
โอ้ยแล้วไอ้นี่มันมาทำอะไรเนี่ยยิง คุณครูทำไม
เนี่ยดักไก่นะ
คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe ตามเข้ามาแฟนแฟน รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครูมาพาขับรถเล่น คุณครูมาพารถเล่น เออ รถตกน้ำ จงมี จงกินได้ จงกิน เอ้ยฉันโดนยิงขึ้นขึ้น
แม่ก็ดูดีนะพี่
ขึ้นบอมมันจะได้ยิงไม่ถึง แหละ
ไปเที่ยว
ตายแป๊บ
เธอก็อยู่เข้าเจอไปเออเล่นแต่เขาเล่นไม่ดีให้ลูกเจอทั้งหมดเลย
จะขอฉันเดียว ฉันแย่
ไม้อยู่
อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้องบอก
ช่วยด้วย
ต้องแต่งตัวขนาดนี้เลยพี่สุพรรณนั่งรถไปตั้งไกลไม่แต่งตัวให้เขาแสดง
ตอนนี้คุณครูมารักษาตัว ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
บ้าเลยไม่บอก
ความเหล็ก
ผู้ชายรออยู่ต้องตรงต่อเวลาไป
โอเคไปไปไป
เดี๋ยวดูนะคุณครูมีพลังเยอะมากตั้งแต่ไปรักษา เจ้าใส่ไฟโง่
มันใช่เหรอแม่
ใช่สิ
ใช่อะไรแล้วนี่มันกลางทุ่งนา
ก็นี่ดูพิกัดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้แหละ
ไหน
ยังไงอ่ะ
คฤหาสน์แปดหลักของนักร้องแม่เนี่ย
ก็แปดหลักอ่ะเขาบอกอยู่แถวเนี้ย
เอาแม่หันไปดูไหนตรงไหนสิ่งปลูกสร้าง
ฉันว่า
ไหนตรงไหนนะ นี่ใครบอกทางมาเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าของคฤหาสน์เนี่ยก็คือกันอรรถพันธ์เดอะสตาร์ลูกฉันเขาบอกฉันเองว่าอยู่ตรงนู้น
ไอ้เนี่ยบอก
นี่ไง
ไอ้เนี่ยบอก
นี่ไง นี่ไง
อะไรเหรอ
เห็นไหม เห็นไหม ไหนบ้านคุณ
นี่แหละ
โอเคหายโกรธแล้ว
นี่ไง ปักหมุดมาเนี่ย
เนี่ยไหนอะ
ทำไมคุณไม่สังเกตนะครับว่าสิ่งที่มันใหญ่โตที่สุดในจังหวัดสุพรรณตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ที่หรอกครับ ทำไมคุณเลือกรถแล้วทำไมคุณมาไม่คุณเลือก
เอา
งูใหญ่ขนาด คุณไม่เห็นได้ยังไงอ่ะ
นั่นคือบ้านคุณเหรอไม่
ใช่ ว่า
บ้าน
ฉันจะมาแจกกัน
ไปเถอะ
เออฉันว่าไปดีกว่านะ ตายแล้วตายแล้ว Welcome to my home.
บ้า โอ้โห
สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน
ชีวิตคุณเบิร์นะ
สวัสด
จริงอ่ะ
ี
ลอง